ข้าวโพดจากที่เราเห็นตามทางที่เขาเอาไปปลูกนะคะทุกคน ตอนนี้ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่ค่ะ ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่
สมัครอันนี้ลูกเต่ามาหลายมาฝึกงานนะเขามาขายซอย อ่า แกอยู่ที่ แกอยู่เจียดีอยู่มันจะการสามที่เขาแต่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับพี่ยาย่า ข้าวโพดบ้านหนองบัวนะคะ เดี๋ยวรบกวนพี่ยาย่าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ชื่อพี่ยาย่านะคะยาย่าข้าวโพดนางรำนะคะอยู่ที่บ้านหนองบัวนะคะตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะอยากทราบว่าบ้านหนองบัวข้าวโพดเราเนี่ยเราปลูกมานานหรือยังคะ
ก็นานแล้วค่ะตั้งแต่พี่ยาย่าเกิดมานะคะก็มีข้าวโพดเลยค่ะก็จะประมาณ40-50 ปีแล้วค่ะ
อันนี้คือเป็นภูมิปัญญาของทางบ้านเราเลยไหมคะพี่หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะก็แต่ก่อนก็มีการเริ่มปลูกข้าวโพดนะครับแต่ว่าพอมันเยอะมากก็มันก็เราต้องมีการเอาออกมาขายด้วยอะค่ะก็เลยเริ่มต้นจาก ขายเดี๋ยวตามบ้านก็เริ่มมาขายข้างทางแล้วก็สืบทอดกันมา หลายรุ่นอยู่ค่ะก็เป็นอาชีพนะคะก็คือเราจะคงความสดใหม่นะคะ แบบว่าเราถ้าจะต้มวันนี้เราก็ต้องหักเลยหักตอนเช้าตามที่จริงแล้วก็เป็นข้าวโพดสายพันธุ์ เดียวกันกับที่อื่นปลูกแหละค่ะแต่ว่าเราต้องเน้นความสดใหม่ตัดใหม่ตัดสดมันจะอร่อยนะคะคือเราจะไม่ตัดค้างคืนนะคะขายสดทุกวันค่ะ
เต้นเนี่ยเต้นเต้น เอามา อร่อยมากค่ะบ้านหนองบัวข้าวโพดแซ่บ ขอบคุณ
ผู้เบาฟังลำขอถามสามคำสิได้บอกกินเขากับยังจังรูปโลรอคักรอแน่บ่โตแล้ว ปืนคือมัวเต้นทางเวทีเรื่อยเร่งน้ำเมาไอ้นั่งฟังลำพับเพียบเรียบร้อย
มีความแบบว่าแต้มม่วงด้วยนะคะ
กันกับเขาหรือว่าแมนแมนก็ส
แต้มชมพู มันก็จะเป็น แต้มชมพูนะคะก็คือถือว่าเป็นฝักกำลังพอดีกินค่ะ ถ้ายังมันไม่แก่มันก็จะไม่ออกสีนะคะ แต่พอดีกินแล้วกับแล้วก็แบบแก่จัดมันจะถึงแต้มเยอะ
เม็ดเรียงสวยนะคะ เม็ดเต็มฝักนะคะ
ตรงปกไหมคะนี่ค่ะตรงปกไหมคะ
เอาไหม
ใส่เกียร์น้ำมันนะ แต่ว่ามันเข้มแห้งบอกเข้ม
โอ้
หวานต้องเห็นเลย ต้องเห็นกินทั้งแซ่บ